นิทานชาดกห้าร้อยชาติ ตอนที่หก อุจฉังคชาดก หญิงหาลูกหาผัวได้ง่าย ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี คนทั้งสามพากันไถนาอยู่ที่ปากดง ในสมัยนั้นพวกโจรในดง คุมพวกปล้นหมู่มนุษย์แล้วพากันหนีไป พวกมนุษย์สืบจับโจรพวกนั้น เมื่อไม่พบจึงตามมาจนถึงที่นั่น กล่าวว่า พวกเจ้าเที่ยวปล้นเขาในดงแล้ว เดี๋ยวนี้แสร้งทำเป็นชาวนา จับคนเหล่านั้นด้วยสำคัญว่าพวกนี้เป็นโจร นำมาถวายพระเจ้าพรหมทัตครั้งนั้นมีหญิงคนหนึ่ง มาร่ำให้ว่า โปรดพระราชทาน เมื่อพระราชาตรัสถามว่า
ในคนทั้งสาม เจ้าต้องการใครเล่า
ขอเดชะ พระบารมีเป็นล้นพ้น พระองค์ไม่สามารถจะพระราชทานหมดทั้งสามคน หรือพระเจ้าค่ะ
เออ เราไม่อาจให้ได้ทั้งสามคน
ขอเดชะ พระกรุณาเป็นล้นพ้น แม้นไม่ทรงสามารถพระราชทานได้ทั้งสามคนไซ ได้ทรงพระกรุณา พระราชทานพี่ชายแก่หม่อมฉันเถิด
เจ้าต้องการพี่ชาย เพราะเหตุไรไร
ขอเดชะ พระบารมีล้นเกล้า ธรรมดาคนเหล่านี้หาได้ง่าย แต่พี่ชายกระหม่อมฉันหาได้ยากพระเจ้าค่ะ ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ บุตรอยู่ในภพของเกล้ากระหม่อมฉัน สามีเล่า เมื่อเกล้ากระหม่อมฉันไปตามทาง ก็หาได้ แต่ประเทศที่หม่อมฉันจะหาพี่น้องร่วมอุทรได้ เกล้ากระหม่อมฉันมองไม่เห็นเลย
พระราชาทรงพระดำริว่า นางนี้พูดจริง ดังนี้แล้วมีพระทัยยินดี แล้วโปรดให้นำคนทั้งสามมาจากเรือนจำ พระราชทานให้นางไป นางจึงพาคนทั้งสามกลับไป พระบรมศาสดาก็ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น แม้ในครั้งก่อน นางก็เคยช่วยคนทั้งสามนี้ให้พ้นจากทุกข์แล้วเหมือนกัน ดังนี้ ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า คนทั้งสี่ในอดีตได้มาเป็นคนทั้งสี่ในปัจจุบัน ส่วนพระราชาในครั้งนั้น ได้มาเป็นเราตถาคต ฉะนี้แหละจบอุจฉังคชาดก ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับ